ดอกอะไรล่ะก็ต้องแจ้งความมาเรื่องนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไงเนาะเขาก็บอกว่ามันอันตรายมันเป็นบ้านะครับ มันกัดคนนะครับเนาะ กัดคนมันก็มีวิธีอื่นมากมายนะครับ ในการจะไล่มันไปนะครับเนาะหรือโทรแจ้งกับ หน่วยที่เขารับผิดชอบไปเนาะคือวัดดอก เขาก็จะมาจับไปเนาะไม่ควรไม่สมควรจะไปฆ่ามันนะครับ เนาะผมรับไม่ได้นะครับเมื่อคืนผมดูข่าวผมก็สงสารนะครับเนาะ แม้แต่เห็นอ่าเวลาเราขับรถมาเนาะรถเหยียบกลางถนนผมยัง อยากจอดนะครับอยากไปอยากจอดแล้วก็อยากจะไปอะไรแล้วเอาซากมันออกมาไว้ข้างริมถนนนะครับผมอยากทำนะครับ เนาะผมสงสารนะครับ อ่า ขาวมรกตเลย ไอไอมีขาวมรกตด้วยผมก็มีขาวมรกตขาว ขาวเอ้ย ขาว <laughs> ผมก็มีนะครับมีสองตัวนะครับไอ้ขาวมรกตนะครับน้องไอไอมีนะครับโอ้ น่ารักมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่แมวดำแมวดำพี่แมวดำมาประแจไหม ผมลืมใส่ประแจให้พี่แมวดำมันไม่ผิดนะครับอ่าเดี๋ยวใส่ประแจให้พี่แมวดำนะครับ อ่าพูดถึงปั๊บมาเลยนะครับพี่แม็กกับอุไรรัตน์นะครับ บ้านพี่แม็กผมด้วยนะครับ พี่แม็กกับพี่แมวดำเนี่ยมาคู่กันเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับพี่อุนะครับพี่อุพี่อุประจวบนะครับ ผมไปเที่ยวประจวบนะพี่อุไปถึงบางสะพานเนาะบางสะพานอะไรล่ะบางสะพานน้อยบางสะพานใหญ่ไปถึงหัวหินนะครับ ไปพักอยู่ที่หัวหินนะครับ อ่าลงไปไกลสุดแล้วนะครับทางใต้นะครับไปถึงประจวบแค่ประจวบเองนะครับเนาะ ก็อยากจะไปเที่ยวไกลๆบ้างนะครับแต่มันเอ่อไม่มีเวลาไปนะครับไม่มีเวลาไปนะครับ น้องมัตซีด้วยนะครับมัตซีจีธัญญานะครับอ้าวเหลืออีกห้านาทีเนาะเราก็จะลงจากกันนะครับขอสี่สิบไลค์เด้อวันนี้นะครับสี่สิบไลค์เมื่อวานได้สี่สิบสองนะครับ ขอบคุณมากนะครับ กดพลังหัวใจพลังบวกให้ผมด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับขอบคุณน้องไอไอนะ น้องไอไอเดี๋ยวจะไปดูคลิปต่อให้จนจนจบเลยเด้อ น้องทำถูกต้องแล้วน้องน้องต้องมาหาเพื่อนนะครับอย่าให้เพื่อนไปหานะครับ เราเป็นคนเลือก ดีกว่าเราเป็นผู้ถูกเลือกนะครับเพื่อนๆเราทุกคนนะครับจำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับ เราเป็นคนเลือกดีกว่าเราเป็นผู้ถูกเลือกนะครับ เป็นคนเลือกสิ่งไหนที่มันดีเราเลือกเอานะครับ ถ้าเป็นเอ่อถ้าเราเป็นผู้ถูกเลือกเขาจะเลือกเราไหมเนาะเขาจะเลือกเราไหมเนาะนะครับ เราก็ต้องคิดนะครับเขาจะเลือกเราไหมเนาะผลสุดท้ายก็ไม่เลือกเรามันก็เสียโอกาสเหมือนกัน เราเป็นผู้เลือกดีกว่าเป็นผู้ถูกเลือกนะครับจำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับ เนาะเราจะไปหาเพื่อนเราเนาะ เราก็ไปเลยไปหาเพื่อนเรา เขาขึ้นไลฟ์ตัวหนังสือสีแดงเต็มนะครับ เข้าไปคำว่าสดนะครับเนาะ อ่า YouTube มันจะมีคำว่าสดเราก็กดไปที่สดนะครับ แล้วเลือกเลยนะครับ เลือกเลยเข้าไปกดดูเลือกเราที่จะไปหาเพื่อนนะครับ มันมีหลายช่องทางเนาะ แต่ถ้ามาบ้านนะพี่โก้นะครับนักล่าเห็ดนะครับ รับรองว่าได้ประแจทุกคนยกเว้นคนที่ไม่เอานะครับ ยกเว้นคนที่ไม่เอา ไม่เอาเราก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ให้สิทธิ์เขานะครับ มันอาจจะมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เขาไม่เอาประแจเรา และก็ที่สำคัญในการใส่ประแจให้กันมันไม่ผิดกฎนะครับ มันไม่ผิดกฎนะครับเนาะ มันไม่ผิดกฎนะครับ การวางลิงก์ให้กันมันก็ไม่ผิดกฎนะครับ มันไม่ผิดกฎนะครับ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างพี่ยูทำขึ้นมา มันไม่ผิดกฎนะครับ มันไม่ผิดกฎนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ผิดกฎนะครับ เราจะให้สติกเกอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่ผิดกฎไม่มีสแปมนะครับ คนเราก็ พี่ ชายบอกว่าคนเราก็มีแต่นั่งเทียนมโนนะครับ วันนี้ก็คุยกันเนาะ มีพี่ชายให้ความรู้นะครับ <coughs> มีพี่ชายให้ความรู้นะครับฝากบ้านไอไอด้วยเด้อน้องแพท นะครับพี่อุนะครับขอบคุณมากนะครับ ไปเที่ยวไกลสุดถึงใต้ก็แถวหัวหินนะครับ หัวหินนะครับ หัวหินบางสะพานน้อยบางสะพานใหญ่ นะครับ ต้องต้องต้องไปเนาะ ครับขอบคุณมากครับที่เลี้ยงไม้นะครับพี่ชายนะครับสี่สิบนะ